กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพกับผมนายณรงค์เดช อุฬารกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลท่านประธานครับวันนี้ผมมาพูดถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบที่รายได้ตกต่ำ ปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบมีสาเหตุที่แตกต่างจากผลผลิตทางการเกษตรประเภทอื่น กล่าวคือได้รับผลกระทบโดยตรงจากนโยบายของรัฐที่ผิดพลาด ขาดความรอบคอบท่านประธานครับจากการปรับอัตราภาษีสรรพสามิตในปี 2560 ส่งผลทำให้โครงสร้างส่วนแบ่งทางการตลาดระหว่างผู้ผลิตบุหรี่ไทยกับบุหรี่นอกเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมผู้ผลิตบุหรี่ไทยมีส่วนแบ่ง 70% ในแต่ละปี จนถึงเกือบ 80% ในบางปีแต่หลังจากมีการปรับอัตราภาษีสรรพสามิตใหม่ทำให้บุหรี่ไทยมีสัดส่วนทางการตลาดลดลงเหลือเพียง 50% ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องเกษตรกร เนื่องจากผู้ผลิตบุหรี่ไทยผูกขาดโดยรัฐบาลซึ่งคือการยาสูบแห่งประเทศไทยได้ทำการลดโควต้าการรับซื้อใบยาสูบจากพี่น้องเกษตรกรลง ตามสัดส่วนทางการตลาดที่ลดลง โดยโควต้าได้ลดลงจากปี 2560 ที่เคยรับซื้อใบยาสูบสายพันธุ์เวอร์จิเนีย 9.6 ล้านกิโลกรัมในปี 2565 กลับเหลือเพียง 4.2 ล้านกิโลกรัมหรือลดลง 56% สายพันธุ์เบอร์เล่จากที่เคยรับซื้อ 10.7 ล้านกิโลกรัมเหลือเพียง 5.3 ล้านกิโลกรัมหรือลดลง 50% สายพันธุ์เตอร์กิชจากที่เคยรับซื้อ 3.7 ล้านกิโลกรัมเหลือเพียง 1.2 ล้านกิโลกรัม หรือลดลง 68% จากที่พี่น้องเกษตรกรเคยขายยาสูบได้กว่าปีละ 24 ล้านกิโลกรัมกลับเหลือเพียง 10.8 ล้านกิโลกรัม ในปัจจุบันถึงแม้จะมีการรับซื้อใบยาสูบบางสายพันธุ์ในราคาที่สูงขึ้น แต่ก็เป็นผลจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เกษตรกรต้องลดการปลูกใบยาสูบจากโควต้าที่ได้รับลดลงจากเดิมเรามีพื้นที่ปลูกใบยาสูบ 1.5 แสนไร่ในปัจจุบันเหลือเพียง 1 แสนไร่ จากที่เคยมีครัวเรือนพี่น้องเกษตรกรปลูกใบยาสูบ 26,000 ครัวเรือนเหลือเพียง 15,000 ครัวเรือนลดลง 41% จากรายได้ที่เคยตกถึงมือพี่น้องเกษตรกรกว่า 2,500 ล้านบาทในแต่ละปีเหลือเพียงไม่ถึง 1,000 ล้านบาทในปัจจุบัน ครัวเรือนเกษตรกรยังประกอบอาชีพปลูกใบยาสูบจากที่เคยมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 8,000 บาทเหลือเพียง 5,000 บาทต่อเดือน การออกนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐส่งผล ต่อชีวิตของเกษตรกรโดยตรงจากอาชีพที่เคยมั่งคั่งกลับกลายเป็นอาชีพที่ต้องคอยลุ้นว่าในอนาคตจะได้รับโควต้าหรือไม่ ท่านประธานครับผมได้เข้าไปดูบทบาทและความรับผิดชอบของคณะกรรมการยาสูบแห่งประเทศไทยผู้ซึ่งอยู่มาได้ 84 ปีเพราะเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบ แต่ไม่มีบรรทัดไหนเลยครับที่กล่าวถึงเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบ ไม่มีอนุกรรมการชุดไหนเลยครับที่ตั้งขึ้นเพื่อดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบ การบริหารงานของการยาสูบแห่งประเทศไทยมุ่งเน้นผลกำไรบนความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร แทนที่จะบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดยาสูบด้วยตัวเองกับโยนความเสี่ยงให้เกษตรกร โดยกำหนดโควต้าเป็นรายปีแทนที่จะมีแผนระยะยาวให้พี่น้องเกษตรกรได้ปรับตัว นโยบายความช่วยเหลือเกษตรกรที่มีก็เป็นเพียงการชดเชยในปีแรกๆเท่านั้น ความเสียหายดังกล่าวได้เห็นจากข้อมูลที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ท่านประธานครับอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่พบความยากลำบากทั้งจากสภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงต้นทุนการผลิตที่สูง แต่ผลผลิตราคาตกต่ำ วันนี้สังคมไทยกำลังปรับตัวเข้าสังคมผู้สูงอายุไม่เว้นแม้แต่สังคมเกษตรกรรม หลายจังหวัดของประเทศไทยเกษตรกรมีอายุเฉลี่ย มากกว่า 60 ปีขึ้นไปแล้ว วันนี้ถ้าเราสูญเสียครัวเรือนผู้ปลูกใบยาสูบสูญเสียการใช้ที่ดินเพื่อทำการเกษตรจะนำไปสู่การสูญเสียการถือครองที่ดินในชนบทในอนาคต ถึงแม้คนหนุ่มสาวรุ่นต่อไปเรียนจบอยากจะกลับบ้านไปทำเกษตรก็ไม่สามารถทำได้เพราะไม่มีที่ดิน ทุกวันนี้แม้เราอาจจะเห็นตัวเลขภาคการเกษตรเติบโตแต่ก็เป็นการเติบโตแบบถดถอยเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆท่านประธานครับแนวทางที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบได้ทันที คือการยาสูบแห่งประเทศไทยกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังภายใต้การกำกับดูแลของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะต้องเร่งทบทวนนโยบายและบทบาทหน้าที่ของตัวเองให้มีความรับผิดชอบต่อพี่น้องเกษตรกรให้เกษตรกรเข้าไปมีส่วนร่วมในการวางแผนการผลิตการกำหนดโควต้าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวโดยมีอนุกรรมการที่ทำหน้าที่ดูแลคุณภาพชีวิตเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบและนำข้อเรียกร้องต่างๆของพี่น้องเกษตรกรไปพิจารณาขอบคุณครับ